สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่ครับก็เป็นการรีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะฮะที่เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะสายแคมปิ้งนะครับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ควรพลาดเลยครับด้วยราคาเพียงแค่ 27 บาทที่ผมซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะฮะก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์สั่งซื้อไว้เนาะอาจจะไม่ได้เป็นของ DIY หรืออาจจะมีราคาแตกต่างกว่านี้เล็กน้อยนะครับต้องย้ำว่าเล็กน้อยเพราะว่าตัวนี้จริงๆเขาขายอยู่ที่ 47 บาท แต่ว่า DIY เขาลดราคาเหลือ 27 บาทครับก็เลยซื้อมาทดสอบดูซิว่ามันเป็นอะไรยังไงดีไหมเพราะว่าเราก็ออกท่องเที่ยวเป็นประจำอยู่แล้วครับเราก็มาดูกันนิดนึงว่าเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะก็มีชื่อว่า Multi Purpose Hook LED Light ครับผมเจ้าตัวนี้ฮะมีทั้งหมดเท่าที่สังเกตจากตรงนี้ครับผมก็มีทั้งหมดอยู่ 4 สีด้วยกันนะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะมีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินสีเขียวครับผมเราเลือกเอาสีเหลืองมาเนาะก็ดูเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเลยละครับผมเวลาที่เราอยู่ไกลๆหรือมีแสงสว่างสว่างเนาะทีนี้ฮะเราลองมาแกะกันดูซิต้องบอกก่อนว่าผมก็ยังไม่ได้แกะนะเนี่ยมาแกะพร้อมๆกันเลยกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับเจ้าตัวนี้ฮะ เมื่อเราได้มาครั้งแรกนะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการดึงเอาเจ้าพลาสติกใสๆที่อยู่ตรงนี้ออกมาครับผมเพราะว่าเจ้าพลาสติกใสๆตัวนี้ฮะมันเป็นตัวที่กันแบตเตอรี่ไว้ไม่ให้แบตเตอรี่นี้ทำงานในขณะที่เรายังไม่ได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีนึงเนาะซูมได้นะฮะเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับผมเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยซื้อมาพี่ไม่ใช้ไม่ได้ต้องดึงเจ้าแผ่นนี้ออกก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฉาย LED หรืออะไรก็ต้องดึงออกนะพอเราดึงปั๊บขึ้นมานะฮะนี่นะฮะพลาสติกตัวนี้เราก็พร้อมจะใช้งานกันแล้วครับผมซึ่งวิธีการใช้งานฮะเขาก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับผมเรามองเห็นสังเกตเห็นสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่สวิตช์ตรงนี้พอเรากดเข้าไปนะครับครั้งแรกนะมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองธรรมดาครับผมพอกดไปอีกครั้งหนึ่งฮะสีเหลืองนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกระพริบกระพริบครับผมเนี่ยมองเห็นแบบนี้เฮ้ยชัดมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมทีนี้พอกดอีกทีนึงเป็นไงดับไปเลยเพราะนั่นก็หมายความว่าเจ้าตัวนี้ครับผมก็จะมีไฟอยู่2แบบฮะก็คือไฟตรงนี้ที่เป็นสีเหลืองธรรมดาเป็นไฟที่ใช้ห้อยแบบพวงกุญแจแบบนี้นะแล้วกดไปอีกทีก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้แหละครับสำหรับใครที่หลงทางกลางค่ำกลางคืนหรือว่าต้องการอุปกรณ์ติดตัวไปนะฮะเจ้าตัวนี้จึงเป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยครับคุณผู้ชมฮะเอาใช้แทนพวงกุญแจได้ไหมได้ครับผมเจ้าตัวนี้เขาทำห่วงไว้ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผมเนี่ยผมดูก่อนนะก่อนที่ผมจะมาลองเนี่ยเราก็สามารถใส่เป็นพวงกุญแจไปได้เลยนะครับเวลาไปไหนมาไหนขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยมันก็สะดวกดีนะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมสะดวกดีมากเลยนะฮะเวลาที่เราต้องการจะเดินทางติดเนี่ยไม่ได้หนักอะไรเลยครับเบามากเลยเนี่ยหมุนได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยอะไรจะดีขนาดนี้ส่วนเจ้าห่วงตรงนี้นะครับผมมันก็เอาไว้คล้องกับอะไรก็ได้นะอยากจะหาตัวคล้องมาเช่น เรามีกระเป๋าผมมีกระเป๋ากล้องนะเวลาผมเดินทางไปไหนนะฮะผมก็จะมีกระเป๋ากล้องเนาะเอาคล้องกระเป๋ากล้องคล้องแบบไหนคล้องแบบนี้นะห่วงเอาเจ้าตัวนี้ออกมาเลยนะครับคล้องไว้แบบนี้แล้วก็คล้องกับกระเป๋ากล้องเราไว้แบบนี้เลยนะครับเวลาที่เฮ้ยเราจะวางกระเป๋ากล้องของเราไว้นะเราจะวางกระเป๋าเป้ของเราไว้ที่ไหนเนี่ยแล้วเราก็เปิดไฟทิ้งไว้นะหรือจะให้มันกระพริบเพื่อให้มันสังเกตได้ง่ายก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผมและอันหนึ่งถูกมากเลยเหมาะสำหรับการใช้งานมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับไปไหนมาไหนก็เอ้ยกลางค่ำกลางคืนหรือกลางวันก็ตามรับรองว่าหากระเป๋าหาสัมภาระของเราเจอได้อย่างแน่นอนเลยครับใครกลัวเอ้ยมือถือจะตกอะไรตกหายกลางค่ำกลางคืนเดินป่าเจ้าตัวนี้น่าจะช่วยให้คุณผู้ชมสบายใจได้ขึ้นอย่างมากเลยครับอย่าลืมฮะกด Subscribe ติดตามเราฮะเราจะหารีวิวดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับผมเจ้าตัวนี้ก็เหมาะเพราะว่าผมต้องการจะเดินป่าไงครับผมกำลังจะเดินแคมป์ออกท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีกระเป๋าเราก็เป็นสีดำหมดเนาะหากเวลาไปไหนมาไหนตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมองหากระเป๋าไม่เจอก็มองหาไฟง่ายๆนี่แหละครับผมนี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะสังเกตดูนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะครับพอมาดูปุ๊บอ้าวมันมีสองฝั่งได้ด้วยเนาะเนี่ยเป็นสีแบบนี้แต่ว่าในส่วนของฝั่งนี้ก็จะสว่างมากกว่าละครับคุณผู้ชมฮะซื้อหามาใช้ติดกระเป๋าไว้สักอัน2อันนะไปเที่ยวไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนรับรองไม่มีของหายครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel นะครับสวัสดีครับ